ผักกาดขาวหน้าฝนงามมากๆโอ้โห ดูนะเพื่อนๆงามจริงๆเลย ตอนนี้ดูไม่ค่อยออกว่าอันไหนชุดแรกชุดที่สองเพราะเขาเริ่มโตเท่ากันแล้ว มีเพื่อนๆถามว่ามีแมลงไหมมีหนอนไหม เมื่อเมื่อหลายวันก่อนมาดูนะมันจะมีหอยมากินใบใบ พุนๆเลยแต่ว่าบางต้นไม่ได้กินตอนนี้ใบสวยเลย แต่ว่าเมื่อกี้ไปเปิดเปิดดูมีบุ้งเหมือนกันนะเดี๋ยวจะไปดูว่ามีบุ้งหรือเปล่า ผักหน้าฝนจะงามมากๆนะเพื่อนๆ เอ่อให้สังเกตคะน้านะ ปลูกก่อนนะปลูกตั้งแต่โอ้โหเดือนสองเดือน สามเดือนแล้วมั้ง ไม่ค่อยงาม ดูนะคะน้ากับผักกาดขาวผักกาดขาวเพิ่งปลูกได้สักเดือนเดียวเลยมั้งเนี่ย ต้นใหญ่ใหญ่กว่าแล้วนะแต่เขาไม่ได้สูงแต่ใบเขาใหญ่มากๆ ที่มันเป็นแบบนี้มันน่าจะเป็นที่เมล็ดพันธุ์ด้วยคะน้าชุดนี้เมล็ดพันธุ์ไม่ดีดูผักกาดขาวชุดนี้นะ ชุดนี้ก็เคยปลูกไปหนึ่งครั้งแล้วนะ แต่ว่าเม็ดเราปลูกไม่หมดไงเราเราปลูกใช้ไม่เยอะแล้วเราก็กินไปแล้วแล้วเราก็มาปลูกใหม่ซองเดียวกันเลยนะโอ้โหงามมากๆงาม ต้นใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆดูนะนี่มือคนนะอันนี้เพื่อนๆดูนะนี่ นี่ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะ หนอนก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ เดี๋ยวดูกันนี่อะไรเอ่ย ตอนนี้น่าจะเป็นขี้นก หนอนไม่มีแมลงก็ไม่มีมีบ้างนิดหน่อยแต่เมื่อกี้เจอบุ้งนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เรามาดูผักกาดขาวกันนะงามมากๆงามแบบงามสุดๆเลย ตอนนี้เรากำลัง พื้นที่เรามีจำกัดนะเรากำลังจะ เอาเขาแฝนขึ้นข้างบนอ่ะแล้วเราก็ได้ทำ ไอ้นี่ไปแล้วนะ ชั้นไม่ชั้นเขาเรียกว่าเสาไงที่จะไว้แฝนนะเพื่อนๆเดี๋ยว นี่นะเห็นไหม นี่ ทำไว้ทำไว้อ่า ปัก เอาแป๊บน้ำมามาปักไว้สี่ต้นนี่นะเพื่อนๆดูนะ จะแฝนได้สองแถว แถวแรกก็จะสูงนิดนึงนี่แถวแรกนี่ นี่นี่นี่ นี่แถวที่สองก็จะต่ำหน่อยไล่ระดับลงมานะนี่นี่แถวที่สองนะ เราจะเอาผักพวกนี้มาแฝนนะนี่ เพื่อข้างล่างจะได้ว่างต้นใหญ่ไปไว้แฝนไว้แล้วจะได้ดูแลง่าย ตอนนี้เรากำลังรอลวดอยู่ลวดที่จะมาแฝนนะเราสั่งใน Lazada อยู่นะ ถ้าเดี๋ยวเขามาส่งลวดเราก็จะแฝนตอนนี้ก็จะเป็นผักลอยฟ้าแล้วเราก็จะดูแลง่ายนะ ผักเรางามนะแมลงก็ชอบใช่ไหม เหมือนดอกไม้งามๆอ่ะแมลงชอบมาตอมเมื่อกี้มาเปิดดูเจอหนอนเหมือนกันเดี๋ยวจะ ต้องไม่ใช่หนอนเป็นบุ้งนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้เจออยู่นะเดี๋ยวมาดูกันว่ายังอยู่ไหม ต้องเอาปากคีบมาคีบมันออกแล้วล่ะ เห็นอยู่แวบๆเพราะมันมีขี้อยู่ คือมันกินแล้วมันก็ขี้ออกมานะ เดี๋ยวน่ากำลังหาอยู่นะเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นอยู่ไม่รู้หลบไปยังรู้เนี่ยพวกใบพุนๆเนี่ย มันต้องมีแน่นอน นี่นี่นี่เจอแล้วบุ้งเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นี่นี่บุ้งเห็นบุ้งไหมนี่เอ้าไปไหนแล้วนี่นี่นี่ มีขี้มันเต็มไปหมดเลย อืมเจอแล้วนี่เจอแล้วเดี๋ยวเอาอะไรมาคีบมันออกหน่อยนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมบุ้งนะนี่ <laughs> ขี้มันเต็มเลย มิน่าละใบแหว่งเอาละเดี๋ยวต้องจัดการหน่อยละ มาดูวิธีจัดการนะก็ หาปากคีบมาจับมัน นี่ เนี่ยกำลังเดินหนีแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่ได้แล้วหนึ่งตัวเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นี่นะลงกระมังไปเลย โอ้ขี้เต็มไปหมดเลย เราต้องคอยดูแล้วจับออกนี่ข้างล่างตัวนึงนี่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  นี่ นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วนี่ หอยไม่มีบุ้งมาแทนแล้ว <laughs> รอบแรกเจอหอย รอบนี้เจอบุ้ง โอ้โห มิน่าเห็นขี้กองเต็มไปหมดเลยนี่ขี้เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเพื่อนๆเห็นไหมนี่เดี๋ยวนะเอาชัดๆหน่อยอุ้ยนี่หลบนี่ตัวนึงนี่นี่นี่อู้สองตัวเลยด้วยนี่ เดี๋ยวว่าไม่มีนะก็มีเหมือนกันนะนี่ นี่ได้มาสี่ตัวแล้วเพื่อนๆเราก็หมั่นสังเกตมันจะมีขี้มันกินแล้วก็ขี้ออกมาเป็นก้อนๆเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ โหเดินไวด้วย ถ้าเราผักเราใบใหญ่งามมันก็กินไม่ทันเราก็ดูมันนะคอยจับมันออก นะ ไปปล่อยที่ไหนดีล่ะ เดี๋ยวมันเดินหนีออกซะก่อนเราต้องจับไปปล่อยก่อนไม่รู้แหละ นี่นะปล่อยแถวนี้แหละ แล้วแต่คุณแล้วจะเดินไปไหน เผลอไม่ได้ คือต้องหมั่นดูแลนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ดูแลเสร็จเลย เขากินไวมากผักเรายิ่งอร่อยด้วยผักอ่อนๆกรอบๆแหมเขาชอบมากๆเราก็จับไปปล่อยนะไปไปอยู่ที่อื่น งั้นเดี๋ยวเราเผลอไม่ได้ไม่มีเวลาดูเสร็จเลย เราก็ไปดูต้นอื่นนะถ้ามีขี้ก็แสดงว่าเขาเริ่มกินแล้ว วันก่อนเจอหอยวันนี้เจอบุ้ง แต่ที่ยังไม่กินก็มีนะเพื่อนๆสวยๆเลยใบนี่ นี่นะ สวยๆเลยงามๆเลยยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน นี่สองต้นนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะต้องเอาไปกินหนึ่งต้นวันนั้นเด็ดไปบ้างแล้ว โอ้โหนี่ก็สองต้นนะงามๆนี่สองต้น วิธีปลูกก็ไม่ยากนะเพื่อนๆดินหมักปุ๋ยหมักน้ำปลาหมักแค่นั้นเอง ยาไม่มีเลยนะเราไม่ได้เคยใช้ยาเลยโอ้โหยิ่งหน้าฝนนี่ยิ่งงาม เราก็พยายามแหวกแหวกดูนะเจอใบแหว่งแหว่งก็แหวกดูต้องเจอตัวแน่นอนอ่าฝั่งนี้ก็มีขี้ด้วย ฝั่งนี้มีขี้ด้วยมีตัวเปล่าเนาะนี่เห็นขี้ ขี้เป็นก้อนๆอยู่ เขาก็รู้นะบางทีเรามาเปิดเปิดเขาก็วิ่งลงเลยนะ วิ่งได้วิ่งไปเราก็ไม่ว่าถ้าเจอเราก็ต้องจับออกกันนะ อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะเห็นแต่ขี้ไม่รู้ตัวไปไหนละ เขาหลบเก่ง อืม เออไม่เห็นตัวเห็นแต่ขี้มัน มันต้องมีตัวสินะถ้ามีขี้ หลบอยู่ไหนอยู่หลบอยู่ไหน ไม่เจอไม่เจอปล่อยไปก่อน ไม่เจอก็ถือว่าโชคดีไป เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดลวด ลวดจาก Lazada ลวดแขวนนะนะถ้าเขามาส่งผมก็จะเอาแขวนเลยแล้วก็ข้างล่างก็คอยปลูกใหม่ คะน้าปลูกมาตั้งนาน แพ้ผักกาดขาวผักกาดขาวปลูกแป๊บเดียวงามมากๆ นี่พวกนี้ก็มีขี้เต็มไปหมดแล้วมีตัวหรือเปล่าเนาะ กินถ้าใบพรุนเลยแล้วก็ปล่อยอ่ะกินก็กินไปเจอก็จับไม่เจอก็ปล่อย อืม สงสัยอะไรก็ถามมานะเพื่อนๆนะปลูกง่ายมากๆเลยผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้ง มันมันไม่ยากอ่ะถ้าเราลองปลูกดูนะ แล้วเราก็จะได้ผักสดๆกรอบๆโหปลูกแล้วไม่อยากกินเลยเพื่อนๆงามกรอบมากๆโดนก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยนี่ เนี่ยตั้งเป็นแถวเป็นระเบียบ นะนี่สวยๆเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นค้างเนี่ยทำค้างก็เรียกค้างก็บอกมันปักเสาไว้แล้ว นะ ปลูกไปเรื่อยๆไม่ต้องปลูกทีเดียวค่อยๆทยอยปลูก มาดูอันนี้กันนะ กวางตุ้งกวางตุ้ง หว่านเมล็ดไว้นี่ขึ้นแล้วกวางตุ้งเห็นไหมเพื่อนๆนี่นะเป็นกวางตุ้งนะขึ้นละ น่าจะลงกระถางได้สักวันสองวันแยกลงกระถางแล้วเราก็ปล่อยเขาไว้ในนี้แหละ ส่วนแถวนี้เป็นคะน้าก็เริ่มขึ้นแล้วคะน้า ต้นเล็กๆแล้วเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมต้นมันยังเล็กอยู่ แถวที่สองแถวที่สามยังปล่อยว่างอยู่เดี๋ยวจะดูว่า เราจะย้ายพวกกวางตุ้งเนี่ยไปปักไว้ทีละต้นละต้นดูดิมันอยู่แยกๆมันจะงามงามมากๆ สามแถวนี้เคยปลูกผักบุ้งมาก่อนนะเพื่อนๆดินเขาจะงามอ่ะถ้าลงดินแล้วจะงามๆเลยล่ะโตไว วิธีปลูกก็ไม่ยากพรวนดินแล้วก็ปุ๋ยใส่ผสมผสมแล้วก็หว่านเมล็ดเลยแล้วหาหญ้ามาคุมคุมดินไว้หน่อยนึง ก็ไม่มีอะไรตามนี้เพื่อนๆมาแบ่งปันความรู้กันนะ สนใจติดใจข้องใจอะไรปัญหาอะไรก็ทักมาถามได้นะเพื่อนๆนะ ถ้ารู้จะตอบให้หมดทุกคนนะครับ ขอโทษนะครับกล้องจะไหวๆไปหน่อยนี่ โอ้โห งามมากๆ ผักกาดขาวนะอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อืมงามแบบ นี่นะ แล้ว พบกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สวัสดีครับ